สภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับหน่วยแฟลกชิพสุรินทร์ สสส สภาพลเมืองสุรินทร์ สพปสุรินทร์เขต 3 องค์การบริหารส่วนตำบลโคกยาง องค์การบริหารส่วนตำบลไพล รพสต และเครือข่ายโรงเรียนต้นแบบ โครงการเสริมสร้างพลังชุมชน ขับเคลื่อนระบบการจัดการอาหารปลอดภัยในโรงเรียนและชุมชน และเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในพื้นที่ตำบลโคกยาง ตำบลไพล ตำบลปรือ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ จัดกิจกรรมหารือแนวทางการขับเคลื่อน ติดตามโครงการ และพบปะเยี่ยมเยียนกลุ่มเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ พร้อมทั้งรับฟังปัญหาจากการเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ทั้งส่วนของเกษตรกรและโรงเรียน พร้อมหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน โดยมีโรงเรียนในเครือข่ายเข้าร่วมโครงการจำนวน 7 โรงเรียนในตำบลโคกยาง 1 โรงเรียนในตำบลปรือ 1 โรงเรียนในตำบลไพล อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ โดยกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนในเครือข่าย สพป สุรินทร์เขต 3 ที่เข้าร่วมโครงการ ได้จัดเตรียมพื้นที่ตามโซนต่างๆ ดังนี้ โซนที่ 1 โรงเรียนอมรินทราวารี โรงเรียนจบก วันที่ 23 มกราคม 2567 โซนที่ 2 โรงเรียนบ้านโคกทม โรงเรียนบ้านจรุกแขว วันที่ 29 มกราคม 2567 โซนที่ 3 โรงเรียนบ้านสวายซอ โรงเรียนบ้านกระดาษ โรงเรียนบ้านโคลด อยู่ในพื้นที่ตำบลโคกยาง วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 และโซนที่ 4 โรงเรียนบ้านบักดอก ในพื้นที่ตำบลปรือ วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2567 โซนที่ 5 โรงเรียนบ้านสองสโกม ในพื้นที่ตำบลไพล วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการดังกล่าว สืบเนื่องจากเล็งเห็นว่า งบที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสนับสนุนค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนในแต่ละโรงเรียน มีจำนวนตัวเลขที่มากพอสมควร จากที่มีการสนับสนุนในแต่ละปี แต่ละโรงเรียนจำนวน 36 27 24 และ 22 บาทต่อคน ตามแต่ขนาดเล็กใหญ่ของโรงเรียน รวมแล้วคาดว่าจำนวนเงินหลายล้านบาทต่อปี ทำอย่างไรที่เงินจำนวนนี้จะหมุนเวียนอยู่ในชุมชน สร้างเศรษฐกิจฐานรากในชุมชน ให้คนในชุมชนมีรายได้จากเงินค่าอาหารกลางวันนี้ โดยที่โรงเรียนไม่จำเป็นต้องไปซื้อผักจากตลาดภายนอก มาปรุงอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียน ซึ่งไม่สามารถรับรองได้ว่าวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารนั้น ปลอดภัยหรือไม่อย่างไร แต่หากรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรในชุมชน ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเพียงพอต่อความต้องการหรือไม่ จากการลงพื้นที่เพื่อติดตามโครงการและรับฟังปัญหาจากการเข้าร่วมโครงการพบว่า โรงเรียนมีความพร้อม ในการรับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรอย่างเต็มที่ แต่เกษตรกรไม่สามารถผลิตวัตถุดิบให้เพียงพอต่อความต้องการของโรงเรียน ที่ต้องการนำมาประกอบอาหารกลางวันทุกวัน มีเพียงข้าวสารเท่านั้นที่มีเพียงพอ นอกจากนั้นยังพบปัญหาเรื่องของเมนูอาหารกลางวัน ที่ไม่สอดคล้องกับวัตถุดิบที่เกษตรกรผลิตได้ ซึ่งต้องพูดคุยและปรับให้เมนูอาหารกลางวันนั้นสอดคล้องกับการผลิต
อาหารข้าวของโรงเรียนที่ ที่ว่าน่าจะมีหมุนเวียนในชุมชนนะคะ
สิ่งที่สำคัญในกระบวนการผลิตของเกษตรกรคือ
ข้าวเนี่ยคือว่าทั้งสอง
คุณภาพวัตถุดิบเพื่อให้เกิดความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัย เมื่อเด็กนักเรียนรับประทานเข้าไป 2 คือปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ เพราะโรงเรียนต้องประกอบอาหารทุกวัน 3 ความต่อเนื่องของวัตถุดิบที่ต้องส่งให้กับโรงเรียน ถ้าเกษตรกรสามารถทำได้ เงินค่าอาหารกลางวันก็จะหมุนเวียนอยู่ในชุมชนไม่ไปไหน ในโครงการดังกล่าว สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์ได้ร่วมดำเนินการในส่วนของการพัฒนาศักยภาพเกษตรกรในพื้นที่ ด้วยการรวมกลุ่มเกษตรกรให้เข้มแข็ง วางแผนการผลิต การนำนวัตกรรมเข้ามาเสริมกระบวนการผลิต ให้เกษตรกรสามารถผลิตวัตถุดิบได้ตามความต้องการของโรงเรียน นอกจากนักเรียนได้รับประทานอาหารปลอดภัย และเกษตรกรในชุมชนมีรายได้จากการเข้าร่วมโครงการ และตัวกลางเชื่อมระหว่างเกษตรกรกับโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารที่ยั่งยืนอีกด้วย
ในส่วนของผมที่จะมา เสริมเรื่องของกระบวนการผลิตการวางแผนการผลิต
และสภาเกษตรกรจังหวัดสุรินทร์
ให้มันสอดคล้องกันระหว่างเมนูอาหาร
จะดำเนินการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวในอนาคตต่อไป
ของโรงเรียนกับการผลิตของเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ให้มันมีความหนึ่งก็คือมีคุณภาพ ตรงความต้องการอย่างที่เราพูดถึงเรื่องของอาหารปลอดภัยมันต้องปลอดภัยจริงๆ อาจจะอินทรีย์แต่ว่าเราอาจจะใช้คำกลางๆเนาะเพื่อที่ให้มันไปได้ก็คืออาหารปลอดภัยนะครับ เป็นสำคัญ หลังจากนั้นก็ต้องมีปริมาณที่เพียงพอ กับความต้องการของโรงเรียนด้วยนะครับ เมื่อมีปริมาณแล้วมันต้องต่อเนื่องด้วย